เปลี่ยนไอเดียให้เป็นเงินทุนด้วยแผนธุรกิจสำหรับ Crowdfunding Campaign คุณมีโปรเจกต์ที่น่าสนใจแต่ไม่รู้จะเริ่มต้นระดมทุนอย่างไรใช่ไหม แผนธุรกิจสำหรับ Crowdfunding Campaign ของเราคือคู่มือที่ถูกออกแบบมาเพื่อช่วยให้คุณประสบความสำเร็จบนแพลตฟอร์มระดมทุนสาธารณะ จุดเด่นที่คุณจะได้รับจากแผนธุรกิจฉบับนี้ สร้างเรื่องราวที่ดึงดูดใจ เรียนรู้วิธีการนำเสนอโปรเจกต์ให้น่าสนใจและกระตุ้นให้ผู้คนอยากสนับสนุน ตั้งเป้าหมายที่ทำได้จริง วางแผนการระดมทุนอย่างเป็นขั้นเป็นตอนตั้งแต่เป้าหมายขั้นต่ำจนถึงเป้าหมายสูงสุด กำหนดผลตอบแทนที่โดนใจ ออกแบบสิทธิประโยชน์ Perks ที่คุ้มค่าและสร้างแรงจูงใจให้กับผู้สนับสนุน วางกลยุทธ์การตลาดที่แม่นยำ ค้นพบวิธีโปรโมทแคมเปญให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายที่เหมาะสม จัดการการเงินอย่างมืออาชีพ แผนการเงินที่ละเอียดอ่อนครอบคลุมทั้งค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานและค่าธรรมเนียมแพลตฟอร์ม ดาวน์โหลดแผนธุรกิจฉบับสมบูรณ์ได้ฟรี ไม่ว่าโปรเจกต์ของคุณจะเป็นแอปพลิเคชัน ผลิตภัณฑ์นวัตกรรม หรือโปรเจกต์เพื่อสังคมแผนธุรกิจนี้จะช่วยให้คุณเปลี่ยนความฝันให้เป็นจริงได้ คลิกเพื่อดาวน์โหลดทันที